สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ <laughs> แล้วก็เหตุผลที่เรามาลงคลิปวันนี้แบบปกติก็คือ เออ <laughs> มันคือคลิปดองค่ะที่แบบถ่ายไว้ช่วยถับปีเวลาเล่นเล็กน้อยนะคะ ก็เลยแบบว่าเอามาพากย์แล้วก็เออ ลงในวันธรรมดาได้อะนะ แต่ก็แบบ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาไปอัดใหม่สักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเรียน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 แล้วก็เรียนอะนะ แต่แบบว่าวันวันเราก็แบบเข้าไปเล่นสองสามตาแล้วแบบนานๆทีนานๆทีก็จะมีแบบว่าอ่าสองสามตาที่แบบอัดแล้วแบบอุ๊ยเกมนี้สวยมันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีอะนะ ก็แบบพยายามจะลงให้เยอะที่สุดแล้วก็พยายามจะลงให้แบบเหมือนเดิมนะคะแบบวันสองวันลงแล้วอะไรเอาปั่นแตกเลย อ่าแต่ว่าหยุดมัวแล้วก็ปั่นต่อละกันนะคิดถึง skin นี้กันไหมคะ skin ทองยูไลดิสของสาวน้อยก็เป็นเอ่อคลิปรีวิว skin อันแรกที่แบบมียอดวิวคนดูถึงพันคนตอนนี้ก็หนึ่งพันสี่ร้อยนะช่วยไปดูให้ครบสองพันด้วยนะคะ ยังไงก็เถอะจังหวะนี้ก็ขอปั่น ปั่นแตกอะ ทุกคนเห็นแล้วปั่นแตกบ่อยๆไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือเออเออดูดูดูไลน์อยู่อะคุยแชทกับเพื่อนก็เลยปั่นแตกบ่อยหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนาะ คลิปนี้ก็คืออัดมาจากสังเกตการณ์นะคะเพราะว่าเออตาจริงไม่ได้อัดเพราะว่านึกว่ามันคงเละเทะแต่สรุปมันได้ <laughs> ก็เลยอัดทางสังเกตการณ์เอาก็คงไม่ว่าเลยเนาะ คิดว่าคงไม่ได้บังหน้าจอขนาดนั้นนะคะ โอเคปั่นไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังปั่นต่อไป ไว้ผู้ชายคนนั้นเขาโดนแล้วน่ะ รอบนี้เรามาเป็นเหล่าสาวน้อยสองคนเออนักเต้นหญิงหนึ่งคนแล้วก็เออจิตรกรหนึ่งคนเอออ้าวคนลงไปแล้วไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูช่วยช่วยนะคะขอปั่นขึ้นก่อนนะคะ จังหวะนี้ก็คือเออได้คนเออคนมั่นที่เป็นนักเต้นหญิงนะได้มาช่วยก็คือขอบคุณมากๆค่ะ ได้มาช่วยก็คือมีช่วงนึงก็เล่นกันบ่อยอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะทำภารกิจนั่งรถไฟไปช่วยผู้ชายค่ะปั่นเสร็จก่อนละกัน โอเคปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูไปช่วยนะคะพี่เอ็ดก้าอาฮีอาฮีขอสารภาพได้ไหมว่าตอนแรกหนูเอ็ดก้าเป็นผู้หญิงตอนเล่นเลย อะยังไงก็เถอะไปเลยช่วยแล้วค่ะนี่นี่หนูนั่งรถไฟมาช่วยเลยวิ่ วิ่เอ้ยดีจังมีคนคนกดสถานีไว้ให้ อือฮึเฮ้ยนี่มันหวาดเสียวดีจริงๆหนูชอบเครื่องเล่นหวาดเสียวค่ะไปช่วยแล้ว หนูมาช่วยแล้วเอากดกดผิดโทษทีโทษที อาโซเอ็ดก้าแบบหนึ่ง นี่นี่อาฮีอาฮีหนูวิ่งมาแล้วค่ะพี่เอ็ดก้าเอานางนางนักเต้นหญิงมาแย่งช่วยทำไมแย่งหนูช่วยผู้ชายโอ้โหช่วยมีอยากหาช่วย ด่าแล้วด่าแล้วหนึ่งช่วยแบบนี้อยากหาช่วยกลับมามุมมองตัวเองก่อนนี่นี่ยังไงยังไงยังไงเราจะช่วยผู้ชายให้สำเร็จอยู่ไหนอยู่ไหนเราจะช่วยอะไร ไม่นะไม่มันคือวิถีแห่งเด็กผีบอกเลยผู้ชายผู้ชายสำคัญมากๆค่ะ มาช่วยแล้วค่ะ นี่เลยนี่นี่สิงมาเลยละกันหนึ่ง อี เอ ตอนนี้หนูมียันกันเปรตอยู่หนูจะผลักพี่ให้เองค่ะ ไอ้หนูจะผลักเปรตออกจากตัวพี่ให้เองค่ะผลักพี่คืออะไรวะ อะไรเธอนี่นี่วางไปเลยวางทำไมก็ไม่รู้ วางแบบว่าติดขอบไม่เป็นไรสมัยหนูโดดออกมาบล็อกแล้วค่ะหนูมาบล็อกแล้วค่ะพี่เอ็ดก้าหนูบล็อกได้จนล้มเลยเพราะว่าผู้ชายสำคัญที่สุด เออแต่ว่าตัวเองสำคัญกว่านิดหน่อยยังไงยังไงนี่เลยบล็อกให้บล็อกให้โอเคสวยค่ะวางไปเลย โอ้คนคนมาจับดีอยู่นะตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอยกเลิกคำด่าแล้วกันได้แล้วเนี่ย โอเควิ่งตามตูดผู้ชายหนูจะช่วยพี่เอ็ดก้าเองค่ะนี่นี่กดอีโมใส่ด้วยนี่นี่ถ่ายรูปแชะแชะเอ้คุณเจ๊คะเมื่อกี้เห็นเดินหรือเปล่าหนูจะถ่ายรูปคุณแจ๊คที่เห็นกับความพ่ายแพ้นะคะไอหิไอหิอีเด็กเปรตมันตายนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณเจ๊ทำตัวไม่น่ารักเลยนะคะเพื่อเขาอยากใส่เด็กน้อยได้ยังไงนี่ว้ายตายแล้วพี่เอ็ดก้าพี่เอ็ดก้าพี่เอ็ดก้าหนูจะไปช่วยพี่หนูจะไปช่วยพี่ที่ทางนั้นยังไงยังไงวนวนอะยังไงวนวนไปวนไปพี่เอ็ดก้าอยู่ไหนลงมาไหมโอเคยังไงมันมันไม่ใช่เอ็ดก้านะเมื่อกี้มันนักเต้นลงมาเลยค่ะหนูรับอยู่ค่ะหนูรอรับอยู่ค่ะพี่เอ็ดก้ามาแล้วมาแล้วแอบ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 นะให้มิดมาแล้ว มาเร็วค่ะพี่เอ็ดก้าหนูมาบล็อกแล้วเฮ้อคุณแจ็คไปแรกคนอื่นเซอร์เธอเหลือหนึ่งเครื่องนี้จับใครไม่ได้เลยกาก แจ็คด่าว่าเด็กเปรตแหละหนูมาช่วยพี่เอ็ดก้าอย่าล้มหนูจะช่วยพี่เอ็ดก้านี่ไงหนูบล็อกล้มเลยหนูบล็อกให้ล้มเลยว้ายอย่าบังดิคะนี่นี่สิงไปแล้วละกันหนึ่งที ยังไงจังหวะนี้เหลือใบกงเต็กหนึ่งอันนะคะกลับมาเป็นใบกงเต็กแล้วจากยันกันเปรต นี่หนิยังนี่วางไปเลยเอาไว้ วางไม่ได้วางไม่ติด เขาสไลด์ลงก่อนเอาไม่เป็นไร แล้วก็ยังเหลือใบกงเต็กอยู่หนึ่งอันเอามุดมุดมุดอะไรก่อน ไปแล้วจ้าเห็นไหมอ้าวมันจะเห็นแฮะแต่อย่างน้อยก็คือเออ เนยปั่นคนเดียวทางเกมนะคะเนยอย่าอย่าวิ่งไปหาฮันพี่เอ็ดก้าหนูบล็อกหนูบล็อกให้พี่เอ็ดก้าหนูบล็อกให้หนูบล็อกให้อ้าหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจไปแล้วค่ะแล้วก็ค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจนะพี่เอ็ดก้าหนูไปแล้วหนูช่วยพี่ไม่ได้จะขอโทษจริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ว้าหาเด็กผีคนนี้กว่าเด็กผี วี สอง หาเด็กผี วี สองแป๊บนึง เด็กผี วี สองอยู่ตรงไหนเออโอ้ยอยู่ใกล้ๆหันใครจะไปละใครไปก็โง่แล้วเลย เอาจุดได้โอ้โหเนยจุดได้แบบจุดได้แบบโอ้โห จุดตอนอยู่กับฮันเนี่ยว่าเกือบจุดสังหารตัวเองแล้วไม่ได้ ก็ยังดีกว่ายูแล้วกันเธอเลอร์บ่อย ช่วงนี้เนยโดนยูเข้าสิงบ่อยนะคะเธอเลอร์บ่อยไปอีกคนอือหือ แล้วก็เธอเองเลย เนยบอกว่าฮันไม่เอาเนยเหรอสิจดหน้าก็เลยจะว้าไปหาเนยฮันไม่มาแล้วจ้า ฮันไม่มาแล้วจ้าคืออีเด็กเปรตแกจะต้องตายที่ฉันเอาแกตายคนเดียวนี่แหละอะไรก็ไม่รู้พี่จะอ้าวคุณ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 ว้ายไปหาฮันหน่อยไปหาฮันหน่อยหนูไม่ออกหนูไม่ออกมาบอกอย่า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 นะอย่านะจอแบบเมื่อกี้แบบเออหือพีคมากอ่ะ เมื่อกี้แบบว่าเออเต้นมาหาใครเชิญนะไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่เล่น เอ้ย ยังไงยังไงจะเอาต่อไหมล่ะจะเอาต่อไหมล่ะจะเอาต่อไหมล่ะยังไงอ่ะจะเอาต่อไหมจะเอาต่อไหมจะเอาต่อไหม ยังไงยังไงวนไปวนมาวนไปวนมา เหมือนจะไม่เอาต่อนะคะก็เปิดประตูแบบสวยๆเอาเอาเอาต่อไหมนี่ สรุปแกจะเอาต่อไหมคะนางเปรตหน้าโง่ เอาออกมาแล้วอะไม่รู้แล้วแหละออกมาละ อ้าวฮันไม่มาทางนี้มาอย่าค่ะไปเอานางนักเต้นนั่งเลยค่ะอย่ามาเอาหนูค่ะไปเอานางนั่นเลยค่ะทิ้งกันแบบนี้เหรอนางเด็กผีจะทิ้งแบบนี้เลยค่ะไปเอานางนั่นเลยค่ะในชีวิตนี้หนูยังไม่เคยมีหลัวเลยค่ะปล่อยให้หนูมีหลัวก่อนค่ะอย่า อย่าค่ะอย่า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 ชีวิตนี้หนูยังไม่เคยมีหลัวให้หนูได้มีหลัวก่อนค่อยตุยนะขอร้องนี่เนี่ยพับไม้ไปหนึ่งอีเองอย่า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 เอามาซับเหรอยังไงอ้าไม่มาซับเราวิ่งไปเร็วอย่า อย่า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 หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะไอ้เปรตลอรีคอนหนูยังอายุไม่ถึงสิบไปนั่นผิดกฎหมาย อย่าอย่าอย่าเข้ามาแล้วจ้าพับไปก่อนจ้าไม่รู้โดนหรือเปล่าแต่พับไปก่อน ช่วยด้วยค่ะลี่ลี่เปิดประตูไปเลยค่ะนางนักเต้นไว้ ไอ้นั่นมันไล่หนูอยู่ช่วยด้วย อีจี้จูหนูดีๆนะบังคับหนูดีๆอ่ารู้แล้วรู้แล้ว ยังไงอ้ายบอกให้บังคับดีๆไงคะ อืมสับเสียงไปแล้วระวังเสียงสาวน้อยกับตัวเองเออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะนะ อ่ะภาคต่อภาคต่อช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะนางไอ้เปรตเออลอรีคอนนั่นมันกำลังไล่หนูอยู่ค่ะหนูเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวน้อยน้อยไม่มีแรงจะสู้กับมันไม่คุณคนนั้นมาช่วยหน่อยนี่นี่ไปเลยค่ะนางชะนีเอ้ยเอาเอาคุณสุภาพสตรี ออกประตูเลยค่ะ ออกแบบสวยๆฮันตาเล็งหมดแบบตึงๆอ่ะอ้าย ออกประตู อย่ามาเล่นตรงนี้ออกไปออกไปเถอะนี่ในถ้าเป็นสติกเกอร์ใส่ให้ลาก่อน นางเด็กเปรต